อยากได้รถคันไหนนะ พ่อค้าขายอะไรบ้างครับเนี่ย
มีพวกปิดไฟฟ้าด้วยครับ
Pop It ไฟฟ้า เท่าไหร่ครับเนี่ย
สอง
200โอเค200ก็ได้ครับ ขอซื้อหน่อยนะ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย Pop It 200เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์โอ้ขอเอาวางตังค์ไว้ก่อนนะ ขอวางตังค์ไว้ก่อนนะ
1 2
เท่าไหร่นะครับ
ไม่แพงครับ
เท่าไหร่นะครับ
1 2 3
300เหรอ
1 2 3
สามอะไร300โอเค มาเนี่ยนับไปแล้ว1 2 3
หมดยัง หมดยัง
ยังอ่ะ อยากเล่นมากเลยอะครับ
ยังอยู่ในกระเป๋าอีกเหรอ
นี่ไงวางไว้ตรงนี้ไง นี่ไงตังค์ป๊าป๊านี่ไง จะไม่มีตังค์ซื้อแล้วเนี่ย ซื้อไปเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โหซื้อพ่อค้ามาตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ย ตังค์ยังไม่มีแล้วนะ โอ้ Pop It น่าเล่นจังแล้วเล่นยังไงอะ เสียหรือยัง
ยังเลย
พ่อค้าขายของพังหรือเปล่าครับ
ไม่
ไม่พังใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใส่ทาน
อ๋อยังไม่ได้ใส่ทาน พ่อค้าเปิดร้านมานานยังครับ
นานนะครับ
พ่อค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องฟูจิครับ
น้องฟูจิเหรอ นี่ตังก็จะหมดยังเนี่ย
ยัง
อันนี้คือขายหรือว่าขายตังค์ด้วยหรือว่าให้ตังค์ลูกค้าเนี่ยมาเยอะแยะเลย
ก็ใช่ไง
โอเคกลัวลูกค้าไม่มีตังค์ซื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ต่อไปพ่อค้าอยากได้รถ อะไรนะรถ มีรถแยกไหมครับ แยกคันสีเหลืองๆอะอยากได้อะ
จะข้างไหน
ไม่รู้มีหรือเปล่ารถแยกที่มันคล้ายๆรถแมคโครอะมีหรือเปล่านะ โอ้โห
รถต่อดิน
รถเจาะดินให้เจาะยังไง อ๋อเจาะอย่างนี้ อ๋อเจาะอย่างนี้เจาะจึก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 เงี้ยเหรอ
อย่างนี้ได้ด้วยทำอย่างนี้ได้ด้วยนี่
ทำยังไงอะครับ มันถอดได้
โทรได้ด้วยโทรทำอย่างนี้ได้
อ๋อเจาะอย่างนั้นเหรอ โอเค แล้วนี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย เนี่ยเตรียมตังค์ไว้แล้วเนี่ย
1,000
1,000
No.
โอ้โห1,000เลยเหรอโอเค1,000ก็1,000
ใช่ค่ะ
สมมติว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ1,000แล้วกันนะ เอาสีแดงหรือสีเหลืองดีครับเหรียญ
แค่อย่างอันเดียว
อันเดียวขอบคุณนะครับ เอามาส่งให้ลูกค้าด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้ว
วางไว้ตรงไหนนะ วางไว้ตรงนี้กันนะโอ้โหดู โอ้โหดูสิ เพื่อนๆดูพ่อค้าฟูจิขายให้ตั้ง 1,000 เนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปแยกที่บ้านเราแล้วแหละว่าตรงไหนที่ ต้องแยกบ้างอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไปนะ ดูนี่เราซื้อมาเยอะมากเลยนะมี supertruck รถขนรถแล้วก็รถ แยกมี Pop It ด้วยครับ และที่สำคัญนี่คือเรือดำน้ำ โอ้โหเรือดำน้ำและนี่คือนาฬิกาของอะไรอ่ะ ของอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ราคา2 บาทเหรอ ราคาเท่าไหร่ เล่นยังไงครับโอ้ยมันเด้งมาด้วย เด้งมาด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนลองสิลองสิ อ้าว
เอ้ย
ไหนลองดูลองดู
นี่ก่อน
แล้วใส่ยังไง แล้วใส่อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วกดลงก่อนป่ะเดี๋ยวมันจะไอ้นี่อ่ะกดลงก่อนให้มันเสมอกันแล้วก็ยิง
เอ้ยอยาก
ยิงได้ยัง แล้วกดสิ มันไม่เสมอกันเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรออ่ะลองสิลองสิ
พอแล้ว ไม่
<laughs> จะยิงยากนิดนึงเลย โอ้ย มาถึงนี่เลย น่าเล่นจังมันมีรูปอะไรบ้างครับเนี่ย
ซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่ โอเคต่อไปลูกค้าจะซื้อของแล้วนะ อยากซื้อของอะไรที่แบบว่า <coughs> มันมีไฟข้างในอ่ะ อะไรบ้างนะในของเล่นทั้งหมดเนี่ยที่มันมีไฟบ้างอ่ะ ที่มันสามารถมีไฟแสงสว่างได้ด้วยอ่ะ อันนี้มีไฟเหรอ ใช่เปล่ามันมีไฟยังไงครับโชว์สิโชว์สิ
ใช่
โอ้ยต้องเคลี้ยงอย่างนี้เลยเหรอ
นี่
ไหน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  ไหนไหนมีไฟป่ะ โอ้มีไฟจริงๆด้วยครับ โอ้ไปไหนอะ
มีดาบ
ฮะ
มีดาบด้วย
มีดาบด้วย อ่ะโอเค ไปหาดาบมาสิ รอดูนะครับเพื่อนๆว่าเขาจะมีดาบอะไร ดาบมันมีไฟด้วยเหรอ แต่ตอนนี้เรามาดูของเล่นก่อนดีกว่าเราซื้อมาตั้งเยอะแล้ว ดู อันนี้อะไรเนี่ยเด้งดึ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 ง อันนี้ซื้อมา2 บาท พ่อค้าขายให้2 บาทครับ นี่2 บาท มีเรือดำน้ำก็มี นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พ่อค้าขาย นี่ เพื่อนๆรู้จักหรือเปล่า อันนี้มันเป็นลาโต้แต่ลาโต้รุ่นนี้มันมีไฟด้วยนะ นี่แต่ว่าตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเราดูกัน อันนี้ไม่เห็น แต่ถ้าตอนคืนมันจะมีไฟ อันนี้มัน
มีนี่ด้วยครับ
ตอนกลางวันแล้วไม่ค่อยมี ไหน
โยโย่โยโย่
อะไรนะ
ลายลาโล
โยโย่โยโย่เหรอ
โยนั่นแหละ
โยโย่
โยโย่นั่นแหละครับ
เล่นยังไงอะ
เดี๋ยวหมุนนี่ก่อน
เอาหมุนหมุนหมุน ติ้ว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  ฟูจิเล่นเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับ
เล่นเป็นเหรอ เอาพันก่อนแล้วกันนะ ลองดูว่ามันจะ วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ป่ะ ป๊าก็เล่นไม่เป็นนะเนี่ย ลองดูอึ๊บ อึ๊บโอ้โหเก่งมากเลยครับหมุนติ้ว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 
หมุนอย่างนี้ก่อนนะคะ
ครับ โอ้วันนี้ฟูจิมีของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะ ก็คือมาขายของให้ป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วต้องเอาคืนไหมเนี่ยพอตอนเย็น เอาคืนไหมเนี่ยถ้าขายหมดแล้วเนี่ยให้ ป๊าป๊าจริงๆเลยปะหรือว่า น้องฟูจิจะเอาคืนครับเนี่ย
คืน
เอาคืน เอาทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้จะขาย
เอาพรุ่งนี้จะขายไหม วันนี้คือขายปลอมๆก่อนเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
พรุ่งนี้หยุดไหม
พรุ่งนี้ไม่หยุดพรุ่งนี้ไปโรงเรียนครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยววันหยุดเราค่อยเล่นกันใหม่นะ
โอเคครับ
วันนี้พอยัง วันนี้พอยังครับ
ยังครับ
ยังไม่พออีกเหรอ โอ้ยระวังระวัง
จะหลุดไปหิน
แล้วจริงๆก็อยากได้นะหลายอย่างอยากได้รถ อะไรนะที่มันเป็นคล้ายๆกับรถเกี่ยวข้าวหรือรถเกี่ยวข้าวโพดอะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้มีหรือเปล่านะ ฮะ มีอีกเหรอ อันนี้กี่บาทเท่าไหร่ครับเนี่ย
รถเกี่ยวข้าวโพดนี่ครับ
อ๋อเท่าไหร่ครับ
นี่
อ๋อนี่ฟันด้วยไหนแต่ว่าเหมือนไอ้นั่นจะหายนะ ลดราคาได้ไหมครับเนี่ย ลดได้ไหม
No.
ลดได้ไหม เท่าไหร่เอาหยิบตังค์ไปเองเลยเหรอ <laughs> หยิบตังค์ไปเองเลยเหรอ นี่มันคือตังค์พ่อค้านะ
อยู่เองได้
เอ้ยไม่ใช่ตังค์ลูกค้า แต่ว่าพ่อค้ามันหยิบเอาเลยเหรอ โอเคพอเปล่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันเดียวนั่นแหละ
ฮะ
อันเดียวนั่นแหละ
อันเดียว โอเค
ปิดร้านแล้ว
ราคาเท่าไหร่
ปิดร้านแล้ว
10 ล้านแล้วปิดร้านแล้ว โอเคงั้นแค่นี้แหละสวัสดีท่านผู้ชมก่อนบายบี บายบายก่อนบายบายก่อนบายบายครับสวัสดีครับ